สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง OneXPlaygame นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Cursed Arena นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัวฮิกุรุมะครับ ท่าแรกก็จะเป็น เอาคอนมาทุบนะครับผม hammer อะไรวะ ผมอาจจะบอกชื่อท่าละเอียดไม่ได้นะเพราะผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อ่ะ นี่ท่าหนึ่งท่าสอง ท่าสามจะเป็น uppercut ครับ uppercut แล้วก็โยนค้อนไป ท่าที่สี่ก็จะเป็น ชกไปโดยตรงครับ ท่าที่สี่ครับจะไม่ทะลุบล็อกครับแต่ จะมีแค่ท่าเดียวที่ทะลุบล็อกได้คือท่าที่หนึ่งนะครับ ส่วน ในเกม Cursed Arena นะครับ จะมีสัก ทุกๆยี่สิบนาทีนะครับที่จะมีบอสเกิดใหม่ครับ อุ้ย งานเข้าแล้ว คอมโบจะเป็นทางด้านนี้ครับ เออที่จริง skill สี่ควรโดนนะแต่ถ้าจะ ผมนอนอยู่ก็อีกเรื่อง อ่าในกรณีนี้เราควรเปิดภาคทางแต่ตอนนี้โดนทุบอยู่ก็จะนั้นไป ตอนนี้เราจะยอมก่อนนะ
お前は自分が悪だと気づいていない。
นี่จะเป็นทำท่าท่าสุดท้าย
最もこれを焼けな。
หรือว่า ulti ท่าที่สอง จะเป็นเอาคอน ท่าที่หนึ่งก็จะ โดนขัดได้นะ ซึ่งเวลานี้ก่อนครับแนะนำให้กลางอาณาเขตก่อนครับ ก็พอ
領域展開。
กลางอาณาเขตก่อนเลยเราได้
お前のことは聞いている。
มีเวลาเวลาในการ มาก
了解なんかできない。死ぬのはお前。
จะเป็น กลางอาณาเขตถ้า ศัตรูครับมัน สู้ก็ดีชนะนะครับเรา ไม่ได้อะไร แค่นั้นแหละ โดนท่าหนึ่งท่า ในท่า ดับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ามันตีหมดครับ และตีบอสมันก็จะมีโอกาส drop ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยครับ และเวลาแบบมี quest ทำตัวละครตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีโอกาส ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับฮาจิโมฮาจิเมะนะครับ ท่าหนึ่งครับถ้าเราใช้ที่โดนเป๊ะๆเลยครับ damage จะเยอะกว่าโดน ถ้าท่าหนึ่งโดนแบบเน้นๆเลยครับมันก็จะแรงหน่อยครับ แต่ถ้าโดนแบบเฉียดก็จะเบานิดนึงครับแต่ก็ไม่เบามากครับ นั่นแหละ นั่นคือไม่โดนเราต้องเป๊ะจริงๆโดนเน้นๆ โอ๊ยโอ๊ย โทจิเนี่ยคือผมก็อยากสู้ด้วยเท่าไหร่ครับ เก่งเกินครับ เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นระดับพิเศษนะเนี่ยครับ มังนะครับมัง เรื่องการใช้พลังแสเวทครับ มันจะใช้ไม่ได้ผลกับดัมมี่หรือว่าบอสครับมันใช้ไม่ได้ผลแต่โทจินี่ไม่ต้องหวังอะไรนะครับมันไม่ได้อยู่แล้ว พลังแสเวทครับ ไม่มีประโยชน์ครับใช้ได้เฉพาะผู้เล่นเท่านั้นครับการยิงพลังสายเวทครับผู้เล่นก็ได้แค่ตีธรรมดาผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ส่วนรูปแบบที่สองของอาเขตก็คือ ดาบเพชฌฆาตครับ ดาบเพชฌฆาตนี่จะมีแค่สอง skill ครับแต่จะแรงมากๆคือโดนครั้งเดียววันช็อต แบบโดนครั้งเดียวตายเลยครับ
お前は自分が悪だと気づいていない。最もドス黒い悪だ。
เดี๋ยว ตาม ข้ามประมาณ มา ข้ามไป แต่แค่ทางเดียวกว่าจะได้ทางไป ทางที่สาม เอา
領
มันกลางอาณาเขต
かい。
ศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรได้ครับถ้าอยู่ในอาณาเขตของเรา สามารถทำอะไรได้ทันทีครับ
お前のことは聞いている。
โดนบังคับให้ใช้ความ
了解なんかできない。死ぬのはお前。
ยื่นพลังใส่อื่นแต่ใช่ไหมจะตก ไทยโคตรบิ้วเลย โอ้เอ้าไปโดนแล้ว ท่าสาบมันยากครับจะใช้โลโลตรง โลยากจะเล่น นะเท น็อก โทจิสู้ยากสุดด้วยเหรอ ที่สู้ง่ายก็น่าจะมีแค่วิญญาณคำสาประดับพิเศษนะครับ วิญญาณคำสาประดับพิเศษก็จะสู้ง่ายกว่านะครับ สู้ง่ายกว่าเพราะว่า skill มันแก้ทางง่ายครับ สองตัวเนี้ยครับ โกโจแต่ไม่ค่อยแนะนำให้สู้ โหดเกินครับ โกโจนี่ถ้าเราโดน combo ตัวโกโจเข้าไปนี่ เตรียมเฝ้าพระอินทร์ แรงทุก skill ครับโกโจอ่ะ อีกเหตุผลหนึ่งผมไม่ค่อยชอบสู้กับไอ้พวกพวกนี้เพราะมัน spam skill ได้สแปมได้โคตรรัว เดี๋ยวเห็นไหมครับ spam skill เต้รัว เต้รัวกระบองรัวเนี่ย นั่นแหละครับ สมัครถ้าต้องการสามค่าก็กลางอาณาเขตสามสี่ครั้ง โอกาสได้มันน้อยดาบเพชฌฆาตครับเพราะว่า โอ พี มาก อ่ะโอเคเต็มตัวเรียบ แต่รอดแค่ตัวเดียวเออ เรียบร้อยครับ ตายสักทีครับถึกโคตรๆเลยครับ อ่านี่ได้สู่อีโมดพอดีครับ อ่ะตามนั้นนะ
お前は
skill ดาบพิฆาตสามรอบ
自分が悪だと気づいていない。最もどす黒い悪だ。
ท่าที่สามของ มาเตอร์ ครับ
とどめだ。
ท่าที่
領域展開。
ใช้ดวงครับและแต่ดวงเดียว
お前のことは聞いている。了解なんかできない。
แล้วแต่
死ぬのはお前だけだ。
โอ้สู้ชนะชนะคดีหมด ต้องเดิม ถ้า เราสามสามสอง
とどめだ。
ถ้าแนะนำนะ ประธานโทษนะเมื่อกี้เสียงดังเกินครับ ลืมบอก skill นี้ถ้าเราจะใช้ครับเบาเสียง โทรศัพท์แม่คอมลงนิด มันดังจัดเลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบาย